สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่อง value value คือมูลค่าเพิ่มนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันแปลไปได้ มันมีความหมายหลายอย่างนะครับ value เนี่ยอาจจะหมายถึงคุณภาพของสินค้าก็ได้นะครับ ในแง่ของการตลาดนะครับ เราเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยคุณภาพนะครับ คุณภาพของสินค้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเสมอว่า เฮยหลงเราเนี่ยแบรนด์เฮยหลงเราเนี่ยเน้นคุณภาพของสินค้ามาก มากจนผมเนี่ยต้องเวลาของเข้าเนี่ยต้องเปิดชิม ชิมทุกลังครับ ชิมทุกลังชิมว่าหนึ่งมันตรงตามที่เราต้องการไหมนะครับหนึ่งเรื่องสีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันทุกเที่ยว เพราะว่ามันเป็นสินค้าจากธรรมชาติบ๊วยอะนะครับ มันก็พันธุ์มันก็แตกต่างกัน สีมันแตกต่างกัน บางทีพันธุ์เดียวกัน แต่สีมันที่ตอนที่ผลผลิตที่มันออกมาเนี่ยสีมันแตกต่างกัน ดังนั้นเราสินค้าของเฮยหลงเราเนี่ย เราไม่ปรุงแต่ง เราปรุงแต่งให้น้อยที่สุดคือไม่ใส่สี พยายามจะเลือกตัวที่มันไม่ใส่สีนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือสีธรรมชาติของสินค้าหรือผลไม้ตัวนั้น ไม่ว่าจะเป็นบ๊วยกีวีสตรอเบอรี่นะครับ มะม่วงนะครับ ขิงสมอเพราะส้มจี๊ดต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นสีมันไม่สม่ำเสมอครับ เราจะบอกกันตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกจากรสชาติของมันนะครับ ยิ่งสินค้าของเราแบรนด์เฮยหลงเนี่ยเรา add value เข้าไปคือเราเลือกที่คุณภาพจริง ๆ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นสินค้าที่ไม่ปรุงแต่ง หรือปรุงแต่งน้อยที่สุดและธรรมชาติที่สุดนะครับ ความเล็กใหญ่ก็บางครั้งไม่ได้สม่ำเสมอ แต่รสชาติเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยบ๊วยเราไม่เชื่อม เราไม่ทำการเชื่อมนะครับ บางที่เนี่ยเชื่อมให้มันหวานเขาก็เอาจะเอาบ๊วยเนี่ยที่ไม่ได้เก็บไม่ได้คัดนะครับ ที่เขาไม่สามารถขายได้ราคาไปทำนะครับ คือคุณภาพมันด้อยคุณภาพนะครับ ก็เอาไปทำไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมหรือใส่กรดมะนาว ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วค่อยเอาไปอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณภาพมันน้อยลงราคามันก็ถูก แต่เวลาร้านค้าเนี่ยมาขายเนี่ยราคา ใกล้เคียงกับที่เราขาย นะครับซึ่งเขากำไรสูงกว่าเรามาก นะครับถึง 20-30% นะครับเขากำไรสูงกว่าเรา 30% นะครับเราซื้อสินค้าบ๊วยเนี่ยที่เราคัดเลือกคุณภาพเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสินค้าคุณภาพเนี่ย ทุกตัวมีสินค้าเกรดคุณภาพของมัน นะครับไม่ว่าจะอย่างที่ผมบอกว่าทั้งอัลมอนด์ทั้ง บ๊วยต่างๆนี่มีเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกรดที่เราคัดเลือกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกรด A ที่เรา เป็นบ๊วยที่ส่งออกไม่ปรุงแต่งหรือปรุงแต่งน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันสูงกว่าต้นทุนมันสูงกว่า บ๊วยทั่วๆไป ไม่งั้นลูกค้าไม่กลับมาซื้อผมหรอกครับ ไม่ว่าจะ บ๊วยเค็มบ๊วยซากุระเม็ดใหญ่เม็ดเล็กบ๊วยหวานเกียเอ็งจี้นะครับแม้กระทั่งลูกพรุน นะครับลูกพรุนผมก็คัดเกรดไม่ใช่ลูกพรุน แบบ อเมริกาใต้หรือว่าอะไรนะครับ เราคัดลูกพรุนนะครับเราเลือกสรรจากอเมริกา เพราะว่า พรุนอเมริกาเนี่ยมันจะหวาน หวานธรรมชาติไม่ต้องเชื่อมครับ พอคุณอบแล้วพรุนอเมริกามันจะหวานไม่เปรี้ยว นะครับแต่เวลาคุณซื้อพรุนจากประเทศอื่นๆไม่ว่า ชิลีหรืออเมริกาใต้หลายๆประเทศ มันจะออกอมเปรี้ยว นะครับมันจะออกอมเปรี้ยวเพราะไม่ใช่ผมไม่มีขายนะก็มีขายนะครับลูกพรุนชิลีนะครับ แต่เวลาผมแพ็คเนี่ยหรือ เวลาผมแพ็คเนี่ยผมใช้แต่พรุนอเมริกามาแพ็ค ต้นทุนพรุนอเมริกามันสูงกว่าเกือบ 40% 30 กว่าเกือบ 40% จากพรุนชิลี นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับผมไม่แปลกใจว่าทำไมในออนไลน์ต่างๆขายลูกพรุน ถูกได้ราคาถูกๆนะครับส่วนใหญ่เป็นพรุนจากอเมริกาใต้หรือพรุนจากชิลีไม่ใช่อเมริกา นะครับ วันนี้ผมจะมาว่าการ add value ของเราเนี่ยคือ 1 เรา add value โดย packaging อย่างที่ทุกคนเห็น นะครับ packaging ของเราเนี่ย นะครับ สะอาดปลอดภัย นะครับ นี่คือ นะครับมีระบบซิปล็อกอย่างดีนะครับเรา packing อย่างดี นะครับสะอาดและปลอดภัย นะครับ 2คือเรา add value ด้วย quality ของมันไม่ใช่ quantity นะครับไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนแต่เรา add ลงไปด้วย quality คือคุณภาพ นะครับ quality เนี่ยเราจะบอกว่า อย่างที่ผมอธิบายไปก็คือ คุณภาพเราเนี่ยสินค้าอย่างที่บอกเราไม่ปรุงแต่งหรือปรุงแต่งน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณ จะได้จากเราเนี่ยนะครับคือคุณภาพของสินค้าเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้คุณรู้จริงคือคุณต้องลองครับ นะครับซื้อสินค้าจากเราหรือซื้อสินค้าจากเจ้าอื่นแล้วลองเปรียบเทียบกันไม่ว่าจะเป็นบ๊วยเค็ม นะครับ บ๊วยเค็มของผมเนี่ย ไม่ใช่เค็มโดดๆโอ้โหเค็มอย่างเดียวเลยบ๊วยเค็มคือเค็ม ของผมจะเค็มอมหวาน นะครับ หวานเปรี้ยว นะครับ แล้วจะได้กลิ่นของเครื่องเทศน้อยๆนะครับไม่งั้นลูกค้าไม่กลับมาซื้อครับบ๊วยเค็มผมเนี่ย นะครับ ลูกค้าไม่มาซื้อไม่เจาะจงหรอก นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ของผมที่ ซื้อบ๊วยเค็มเนี่ยไม่ว่าจะไปทำเป็นชา นะครับชาหลายเจ้านะครับชาที่ ชาบ๊วยเนี่ย นะครับหลายเจ้าใช้บ๊วยเค็มจากผม นะครับ ต้องยี่ห้อนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้นทุนของเราเนี่ย ด้วยการที่เราคัดเลือกคุณภาพของสินค้าต้นทุนมันสูงขึ้น นะครับ เป็นฟักทอง นี่บ๊วยซากุระนะครับ ดูนะครับบ๊วยซากุระของเรา นะครับไม่เหมือนกันนะครับ คุณจะเห็นว่าสินค้าเราเนี่ย รูปลักษณ์เนี่ย นะครับนี่เม็ดฟักทองนี่ไม่ได้อบนี่ธรรมชาติคุณสามารถกินได้เลยนะครับถ้าคุณกินเพื่อคุณภาพเพื่อสุขภาพเนี่ยกินแบบนี้ได้เลยครับ นะครับคนต่างชาติซื้อแบบนี้กินกัน นะครับ ถ้าคุณเอาไปอบไปอะไรเนี่ยวิตามินเกลือแร่ต่างๆแร่ธาตุต่างๆมันจะ drop ลง นะครับ เหมือนเม็ดอัลมอนด์ผมเนี่ยนี่คือเม็ดธรรมชาติไม่กรอบครับ นะครับแต่คุณสามารถเอาไปกินได้ทำได้หลายอย่างไม่ว่าคุณจะเอาไปอบขนม นะครับไม่ว่าคุณจะ เอาไปสไลด์ใส่เค้กไปทำอะไร นะครับแล้วแต่คุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าเรา add value ลงไปในสินค้าเรา นะครับเพื่อคนที่เรารักทั้งนั้นครับเพื่อพวกคุณเพื่อผู้บริโภคที่เรารักเราถึงเลือกสินค้าที่หนึ่ง เรา packing อย่างสะอาดปลอดภัย นะครับไร้ฝุ่นละอองทางอากาศที่จะมาปะปน นะครับสองเราเลือกที่คุณภาพของสินค้าจริงๆนะครับเราเน้นย้ำนะครับว่าคุณภาพของสินค้าต้องปรุงแต่งให้น้อยที่สุด นะครับ แล้วก็ธรรมชาติให้ได้มากที่สุด นะครับสามแพคเกจจิ้งที่ดูดีนะครับเราใช้ แล้วก็หรูหราสไตล์ Chinese Modern นะครับแล้วก็ เราใช้พลาสติกเนี่ยในการใช้ใส่อาหารโดยเฉพาะ นะครับ คุณเลือกของเราเฮยหลงเราจะไม่ผิดหวังครับ นะครับ หาซื้อได้หรือช้อปปิ้ง ใน หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ รับรอง คุณจะประทับใจและไม่ผิดหวังขอบคุณครับ